สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปติดตามเลขพ่อค้านะครับ พ่อค้านี่เพิ่นก็ บ่ให้ สัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าให้ตัวเลขมานะครับ ก็ตามไป ชมนำกันนะครับก็สิให้ นนทิยา เป็นผู้พากย์หรือเป็นผู้บรรยายไปนะครับ แล้วก็ไปดู เห็ดนะครับ ใน ตลาดกลางดงนะครับ หลายนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปฟังนนทิยาเป็นผู้บรรยายเป็นผู้ บรรยายไปนะครับ ว่าสิได้ตัวใดพ่อค้าวันนี้มาตัวใดนะครับ ตามไปฟังเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ยากกับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขพ่อค้านะคะ งวดที่ผ่านมาเลขพ่อค้าบ่เข้านะคะงวดนี้เพิ่นก็เลยบ่ให้หลายโตนะคะให้หางเดียวนะคะ จะเป็นโตใดนะคะ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นให้นนทิยามาทายตลาดประกอบตัวเลขนะคะก็สิทายให้พ่อแม่พี่น้องเห็นตลาดกลางดงอำเภอห้วยเม็กนะคะ ช่วงนี้เห็ดออกนะคะ ออกเต็มเลยนะคะเห็ดเต็มอยู่นะคะ แล้วก็จะเว้าไปขึ้นตัวเลขเป็นพักๆนะคะ ว่าเลขพ่อค้างวดนี้เพิ่นให้หางเดียวจะเป็นตัวใดนะคะ ในงวดวันที่1 ตุลา 2566นะคะนนทิยาจะทายให้เห็นของป้าแล้วก็จะขึ้นตัวเลขเป็นช่วงๆนะคะ ไปชมน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง เห็ด ไร้ขนาด ผลไม้ป่า โอ้ยมาเดี๋ยวนี้เห็ดเต็มเลยพี่น้องเห็ดคือหลายหักหลายแน่แท้
ร้อยเดียว
จานละ100นะคะ ทุกอย่างจานละ100นะคะ
คู่นี้100อันนี้ก็100อันนี้ก็100
จานละ 100 จานละ50ค่ะ3
50 บาท
จาน100ไข่มดแดง มารอบ
ไปแกงไปซุปจ้า
นี้เห็ดคือหลายค่ะแท้ ป๊าด
ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพิ่นล้างไว้ให้แล้วพี่น้องบ่ต้องไปเก็บให้เมื่อยบ่ต้องไปล้างไว้ให้แล้วซื้อแล้วมีหน้าที่แกงซาวน้ำหน่อยๆแกงได้เลยนะคะ จุดพิกัดอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตลาดกลางดงนะคะ หน่อไม้ น้องเบิ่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 ง อยากได้จานใดมาเอาเด้อพี่น้องบ่เกินจานละ100นะคะ จานละ50จานละ100เต็มอยู่บ่ต้องไปเก็บให้มันเมื่อย งามค่ะงามเนี่ยแต่ล่างให้อีกต่างหาก สุดยอดจริงๆนะคะ
เก็บกับเมื่อยมาล่างเก็บกับเมื่อย
หลายคักหลายแน่นะคะ เพิ่นขายหมดแล้วเพิ่นก็ เก็บมาใหม่นะคะ
น้ำยำนี่80 บาทค่ะสองจาน150
สุดยอดสุดยอดหลายคักหลายแน่นะคะ
เก่งนักแด่
มกแม่เป้งมกดักแด้นะคะ เป้งมกดักแด้ เฮ็ดหลายคักหลายแน่พี่น้อง โอ้ โห จนป่านนี้ก็ยังมีเห็ดเพาะอยู่พี่น้อง เห็ดเพาะก็มีนะคะ หอย นะคะ ลืมขึ้นหน้าจอนะคะ
เฮ็ดแจงเฮ็ดไข่มาแล้วน้ำ
สำหรับคลิปนี้นะคะคลิปนี้เลขพ่อค้าหางเดียว06ได้ค่ะ06หางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพิ่นให้นนทิยามาปราศัยเอานะคะก็ได้จำเป็นอย่างยิ่งตรงท้ายตลาดกลางดงประกอบตัวเลขนะคะ ในงวดวันที่1 ตุลา 2566เลขพ่อค้า06หางเดียวนะคะ 06หางเดียวนะคะ เลขเพิ่นบางครั้งมันก็เข้า ใกล้เคียงนะคะ ป้าดพี่น้อง เห็ดทานเห็ดโอ้มีแต่เห็ดมีแต่เห็ดร่วมเห็ดทานเห็ดขาวมีหมด จานหนึ่งก็บ่เกิน100แม่นบ่ค่ะ
50 บาท
โอ้ยถือคักพี่น้อง
ว่าหันขาย 6 จาน
นนทิยาว่าผิด
100ว่าหันน่ะ
จานละ50ก็ต้องไปเก็บให้มันเมื่อยมาซื้ออยู่นี่เด้อค่ะ
ว่าหันยังขาย 6จาน 100ว่าหัน
ถือคักถือแน่ 6จาน100อีกต่างหากป้าด
งานมันคืองานเฮ็ดมันหลาย
เห็ดออกหลายเพิ่นก็ขายถูกนะคะเวลาเห็ดบ่ออกก็ขายแพงจักหน่อยนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้เลขพ่อค้า06หางเดียวนะคะ เห็ดล้นตลาด น้อง ย่าง 3จาน100พะนะ ถือคักถือแน่
ให้ไปแกงจ้า
ยอดสุดยอด มากมากจานละ50
50 บาทก็มี
นี่กี่มันก็เอามาลูกเห็ด
ค่ะ
งามคักงามแน่
อันเฮาบ่เอาเขาก็เอา
ลูกมันนี่ขายยังไงเนี่ย
นี่นั่งเห็ดจานละ100จ้ะ
ดอกน้อยๆกับจานละ100พี่น้องเห็ดไข่แหม
ไปแกง
ก็น่าสิให้มันใหญ่ก่อนเนาะจังเก็บ สุดยอดอีหลีนะคะ งามคักงามแน่ป้ามีแต่เห็ดรวม เห็ดรวมกองค่ะ เที่ยวนี้มาตลาดมีแต่เห็ดอ้อยต้อยพี่น้อง เห็ดร่วมออกคักออกแน่ล้นตลาดเลยค่ะ 3 จานร้อยนะคะ
ก่อนเด้อพ่อเด้อเอาจานใดแม่จ้า50 บาท เฮ็ดปวกโอเฮ็ดอันนั้น10 บาทแล้วค่ะเฮ็ดจานละ10 บาท
เห็ดเพกจานละ10 บาทพี่น้อง ล่างไว้ให้แล้วนะคะ
ล้างให้เรียบร้อย ตัดแข้งตัดขา
ดอกกระเจียวถุงละ10 บาทนะคะ นี่ค่ะหอยหน้าด้วยค่ะ หอยหน้า แมลงดานะคะ ปลาไหล
80 บาทค่ะสองจาน150
ถือคักถือแน่ ขายดีบ่ ถือว่าเลขงวดว่าหัน อันนี้เฮ็ดนี่ไปเก็บเองมันบ่ พ่อบ้านไปใต้มันบ่โอ้ย บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลยนั่งขายแต่เฮ็ดแม่พงนะคะ ถือคักถือแน่พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกก็มีนะคะ เห็ดปวกไฟน้อยก็มีนะคะ สรุปคลิปนี้นะคะ เลขพ่อค้า06หางเดียวนะคะ งวดวันที่1 ตุลา 2566นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปกลับบนล่างเด้อค่ะ ซื้อขึ้นซื้อลงจังน้อย06อาจจะเป็น05หรือ07นะคะ ผลไม้ป่า สุดยอดหน่วยบักใหญ่พี่น้อง แมงแคง แข้งแมงแข้ง ก็ต้องไปเก็บให้มันเมื่อยเด้อค่ะ ตลาดกลางดงอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จุดพิกัดนะคะอำเภอห้วยเม็ก ตลาดโศกหินขาวหรือตลาดกลางดงนะคะ จานละ50นะคะ ถ้าเฮ็ดบานเนี่ยจะเป็น3 จานร้อย4 จานร้อยนะคะ ถ้าเฮ็ดบ่ทันได้บานเนี่ยจะจานละ50นะคะ นนทิยาก็ขอจบคลิปเลขพ่อค้าหางเดียวนะคะในงวดวันที่1 ตุลา 2566ไปเพียงเท่านี้นะคะ06หางเดียวนะคะโซกโซกมันมันเฮงเฮงปังปังค่ะ
ครับกับไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อค้านะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขพ่อค้าให้ต่องวด2ตัวหางเดียว งวดวันที่11งวดวันที่1ตุลาคม66นะครับเพิ่นให้มาตัวเดียว06ตัวเดียวเลยครับเด็ดๆนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ฟังว่า FC และท่านผู้ชมท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับ งวดวันที่1ตุลาคม66 06ตัวเดียวนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ